พื้นที่และภูมิศาสตร์ของกัมพูชา ที่ตั้ง กัมพูชาอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดกับ 4 ประเทศ ทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับประเทศไทย ทิศเหนือติดกับลาว ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ติดกับเวียดนาม ทิศใต้ติดกับอ่าวไทย เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 181,035 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศ มีที่ราบลุ่มกว้างใหญ่ โดยเฉพาะบริเวณรอบๆ ทะเลสาบโตนเลสาบ มีภูเขาสูงทางทิศตะวันตก เช่น ภูเขาดำ และทางทิศตะวันออก มีแม่น้ำสำคัญคือ แม่น้ำโขงไหลผ่านกัมพูชาและบรรจบกับโตนเลสาบ สภาพอากาศแบบร้อนชื้นเขตร้อน มี 3 ฤดู 1. ฤดูร้อน 2. ฤดูฝน 3. ฤดูหนาว ความเป็นมาและชนเผ่าในกัมพูชา ประชากรประมาณ 17 ล้านคน ปี 2025 ชนเผ่าหลัก 1. ชาวเขมร 2. ชาวจาม 3. ชาวเขาเผ่าต่างๆ เช่น เผ่ากุย เผ่าปะนอง เผ่าเผือก และชนกลุ่มน้อยบนภูเขาทางตะวันออก 4. ชาวจีนและเวียดนามอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ เช่น พนมเปญ เสียมราฐ ภาษา ภาษาราชการคือ ภาษาเขมร ศาสนา ราว 95% นับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาท ที่เหลือเป็นอิสลาม คริสต์ และศาสนาพื้นบ้าน ศิลปะการแสดง ระบำอัปสราแดนซ์ ระบำโบราณที่ปรากฏตามจารึกและปราสาทหิน เพลงพื้นบ้านเขมรใช้เครื่องดนตรีเช่น ระนาดเขมร หรือซอ อาหารการกิน อาหารขึ้นชื่อเช่น อาม็อก แกงกะทิปลานึ่งในใบตอง ก๋วยเตี๋ยวเขมร และข้าวหอมเขมร นิยมปลูกข้าวรอบโตเลสาบ ทำให้ข้าวเป็นอาหารหลัก วิถีชีวิต ผู้คนส่วนใหญ่ยังทำเกษตรกรรม เช่น ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ จับปลา ในเมืองใหญ่เช่น พนมเปญ และเสียมราฐ มีวิถีชีวิตแบบสมัยใหม่มากขึ้น วัดวาอารามและความศรัทธา วัดในกัมพูชาเป็นศูนย์กลางของชุมชน คล้ายกับวัดในไทย เพราะสงฆ์มีบทบาททั้งด้านศึกษาและจิตวิญญาณ ศิลปกรรมวัด มีทั้งสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณ และแบบใหม่ที่ได้รับอิทธิพลจากไทยและลาว ตัวอย่างวัดสำคัญเช่น วัดพระแก้วมรกต หรือวัดพนม อยู่ในพนมเปญ เป็นที่มาของชื่อเมืองพนมเปญ วัดอุโบสถวัดใหญ่ในเสียมราฐ มีชื่อเสียงเรื่องจิตรกรรมฝาผนัง วัดพนม หรือวัดพนมดอนเพลิน เป็นวัดเก่าแก่และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองหลวง แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของกัมพูชา 1. นครวัด หรือแองกอร์วัด มรดกโลกที่เสียมราฐ สร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ในคริสตศตวรรษที่ 12 เป็นสัญลักษณ์ของกัมพูชาและปรากฏบนธงชาติ 2. นครธม หรือแองกอร์ทอม มีปราสาทบายนที่มีใบหน้ายักษ์ยิ้มจำนวนมาก 3. ปราสาทตาพรหม โด่งดังจากภาพยนตร์ทอมไรเดอร์ โดนต้นไม้ใหญ่รากพัน 4. พระบรมราชวังพนมเปญ สถาปัตยกรรมงดงาม เป็นที่ประทับของกษัตริย์กัมพูชา 5. ทะเลสาบโตนเลสาบ ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีหมู่บ้านลอยน้ำ 6. สีหานุกวิล เมืองไทยชายหาดที่มีหาดทรายสวย น้ำทะเลใส เหมาะกับการพักผ่อน 7. ภูเขากำปอต แอนโบเคิลเมลเทน เป็นเมืองเล็กๆ สไตล์โคโลเนียล และภูเขาที่มีอากาศเย็น 8. ปราสาทพนมบาเคง พนมบาเคง จุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดในเสียมราฐ กัมพูชาเป็นประเทศที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่ทางประวัติศาสตร์ และมีอารยธรรมขอมโบราณที่ยิ่งใหญ่ ชนเผ่าหลักคือชาวเขมร แต่ยังมีชนกลุ่มน้อยหลากหลาย วัดวาอารามเป็นศูนย์กลางของชีวิตผู้คน ศิลปะวัฒนธรรมยังคงสะท้อนความรุ่งเรืองในอดีต และที่สำคัญคือ กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมระดับโลก เช่น นครวัด นครธม รวมทั้งทะเลและภูเขาที่สวยงาม